ไหนอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับ เก้าพระเกจิอาจารย์ดังแดนใต้ร่วมปลุกเสก มงคลวัตถุรุ่นเจริญพรร้อยหกปีพ่อท่านอิ่ม อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์คารวาสขมังเวทสายเขาอ้อร่วม ชื่นมื่น เข้ารับแจกสติกเกอร์ติดรถ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีพิธีบวงสรวง พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรร้อยหกปี พ่อท่านอิ่มปัญญาวุฒโธ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังสายพุทธาคมพ่อท่านคล้าย วัตถุมงคลที่เข้าพิธี พุทธาเทวาภิเษก ประกอบด้วย เหรียญเจริญพรร้อยหกปี เหรียญเม็ดแตง รูปเหมือนพ่อท่านอิ่มปัญญาวุฒโธ รูปหล่อลอยองค์พระอุเชนหรือพระพิฆเนศ ผ้ายันพระอุเชนหรือพระพิฆเนศ ลูกอมพระราหูปิดตาพังพระการ พระปิดตาณเงินทอง ตะกรุดจินดามณีเรียกทรัพย์ กระต่ายทองรับทรัพย์ ผานไถพลิกร้าย กลายเป็นดี พระชัยวัฒน์ หนุนดวงเศรษฐี วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารบุรพาจารย์วัดทุ่งนาใหม่อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดสร้างโดยนายธนกิจ สกุลอมร พร้อมด้วยคณะ พิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นเจริญพรร้อยหกปี หลวง ปู่อิ่มปัญญาวุฒโธหรือพ่อท่านอิ่ม ณ อุโบสถวัดทุ่งนาใหม่ อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิถีฤกษ์มงคล ราชาฤกษ์ชัยโชค อมฤตโชค เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์โดยอาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์คารวาสขมังเวทสายเขาอ้อ เป็นเจ้าพิธีอัญเชิญบารมีเทพเทวา จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระสงฆ์เก้ารูป สวดเจริญพระพุทธมนต์ สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพระราชมงคลวชิระปัญญาหรือพ่อท่านอิ่มเป็นประธานจุดเทียนชัย พระคณาจารย์เก้ารูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกประกอบด้วย พ่อท่านอิ่มปัญญาวุฒโธ พ่อท่านเกษมเขมมจาโรวัดมะม่วงตลอด พ่อท่านถาวรถาวโรวัดบ่อจิก พระอาจารย์สมนึกฉันทธรรมโมวัดหลงบน พระอาจารย์จอย วัดสวนหลวง พระอาจารย์ลันสิริ วัดภูเขาทอง พระอาจารย์เสถียรวัดโคกโดน พระอาจารย์หลังจาริโกสำนักปฏิบัติธรรมพุทธจาริก พระอาจารย์พิชัยวัดบางไทร พระพิธีธรรมสี่รูปสวด พระคาถาพุทธาภิเษกจากวัดคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุง เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีพ่อท่านเกษมเขมมัจโลเป็นประธานดับเทียนชัย พระเกจิคณาจารย์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยเข้าตอกดอกไม้ ประธานถวาย จตุปัจจัยพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา กรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับสำหรับบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นผู้เข้าร่วมพิธีรับแจกสติกเกอร์ติดรถจากพ่อท่านอิ่มพร้อมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ นะเล่าให้ฟังถึงบรรยากาศหน่อยนะบรรยากาศหน่อยนะผมไปถึงเนี่ยนะครับไปถึงผมก็ต้องขึ้นไปกราบพ่อท่านอิ่มก่อนนะ พ่อท่านอิ่มเมตตามาก ร้อยหกปี แต่ด้วยอายุของท่านนะครับอายุของท่าน ท่านไม่ได้นั่งรับลูกศิษย์ นะอย่างเดียวนะฮะท่านก็ กึ่งนั่งกึ่งนอนบางทีท่านก็นั่งบางทีท่านก็ลุกขึ้นมานะนะคือคือคือนะท่านนอนท่านนั่งท่านนอนท่านนั่งนะเหมือนนี่ผมผมเนี่ยนะจะหกสิบแล้วเนี่ย ผมก็เป็นแบบท่านน่ะ นะ เหมือนเหมือนไม้ล้มลุกอะนะบางทีเราก็นั่งบางทีเราก็นอนท่านก็เหมือนกัน นะพอแต่พอลูกศิษย์ขึ้นไปเนี่ยนะท่านก็จะพรมน้ำมนต์ให้ตลอดเลย นะพรมน้ำมนต์ให้ตลอดท่านเมตตานะใครจะบันทึกภาพถ่ายรูปกับท่านก็ได้นะฮะแล้วผมเนี่ยสังเกตนะฮะ สังเกตท่านมีท่าให้กับ คนที่จะมาบันทึกภาพกับท่านด้วยนะ นะเมื่อวานเนี่ยผมเห็นคนที่ไปบันทึกภาพกับท่านน่ะ นะใครจะบันทึกภาพกับท่านท่านจะมีท่าให้หมดเลย และท่าของท่านมีนะกอดคอนะเอามือวางบนไหล่ นะจับหัว นะจับหู นะลูบเข่าเออท่านมีภาพให้นะภาพออกมาดูแล้ว นะดูแล้วนะคนที่เก็บไปเนี่ยเก็บภาพแบบนี้ไปเนี่ย ลูกศิษย์อ่ะเขาจะปลื้มอ่ะ จะปลื้มใจ นะปลื้มใจเพราะว่าภาพแบบเนี้ยภาพที่ท่านนะคนที่มีหนวดนะมีหนวดท่านก็จับหนวดนะ แล้วก็ถ่ายรูปนะท่านจับหูนะท่านจับหัว แล้วก็ถ่ายรูปผมบอกว่าแต่ละ นะแต่ละท่านที่ได้ไปเนี่ย เนี่ยจะมีภาพที่แตกต่าง นะไม่เหมือนกับณขนาดเราเองเนี่ยผมเนี่ย ผมถ่ายภาพเองนะเวลาผมถ่ายภาพอะท่าเดิมๆอ่ะ นะท่าเดิมๆนะนะกอดอกบ้างนะแล้วก็นะยกนิ้วโป้งบ้าง นะหรือลิโพบ้างสู้ๆหรืออะไรแบบเนี้ยนะเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะภาพมันจะจำกัดมาก แต่พ่อท่านอิ่มนะท่าท่านท่าท่านเยอะเลยอ่ะท่านให้ลูกศิษย์อ่ะ แล้วดูแล้วแบบเมตตานะท่านถ่ายกับผมเนี่ยท่านท่านเอานะท่านเอามือวางอย่างเงี้ยท่านถ่ายกับผมนะท่านเอามือวางอย่างเงี้ยนะแล้วชาวต่างประเทศที่มาเนี่ยท่านก็ถ่ายอย่างนั้นนะท่านเมตตาไงท่านยิ้มแล้วท่านก็ลูบหัวบ้างนะจับหูบ้างแล้วแล้วภาพที่ออกมาจะเป็นภาพที่น่ารักอ่ะแสดงถึงความเมตตาของท่านแล้วท่านก็ยิ้ม นะท่านยิ้ม นะท่านไม่เคยหน้าบึ้งอ่ะ ไม่เคยหน้าบึ้งยิ้มนะฮะถึงความเมตตาของท่านเนี่ยผมบอกนะโอ้ นะผมเห็นแล้วเนี่ยนะเมื่อวานผมเองไปขอจริงๆแล้วผมผมเคยถ่ายรูปกับท่านแล้วนะ เมื่อวานเห็นท่าท่าน ผมก็อยากจะถ่ายบ้าง นะ แล้วท่านเป็นกำหนดท่าเองนะไม่มีใครไปกำหนดให้ท่านนะท่านกำหนดท่าเองว่าคนไหนจะเป็นท่าแบบไหนนะ ส่วนผมเนี่ยนะท่าของท่านก็คือนะเอามืออย่างนี้นะบางคนท่านท่านโอบนะนะบางคนก็โอบ บางคนก็ลูบแก้มบางคนจับคางนะบางคนจับหูนะเนี่ยแล้วท่านมีท่าให้หมดเลยนะน่ารักมากนะนี่พ่อท่านอิ่ม นะตอนที่ท่านนั่งนะโอ้โห นะฝนตกอ่ะ ก่อนเสกนี่ฝนตกนะแล้วตกแรงด้วย นะพอพอจะเสกฝนแผ่วลงแล้วเบา นะพ่อท่านอิ่มก็นั่งรถนะนั่งรถมาแปดแปดสองสองนะถ้าจำไม่ผิดนะทะเบียนถ้าผิดก็ขออภัยนะนั่งรถมาแต่ว่าไม่ไกลอะนะจากกุฏิท่านมาที่ที่โบสถ์อะไม่ไกลแต่นั่งรถมาท่านนั่งรถมาแปดแปดสองสองนะนะนั่งรถมาลงจากรถเสร็จ อายุร้อยหกปีท่านไม่ต้องใช้รถเข็นนะ ท่านเดินได้นะนะแต่ก็ประคองประคองหน่อยท่านเดินได้นะร้อยหกปีท่านเดินเดินเดินแล้วก็เข้าไปที่นะเข้าไปที่โบสถ์ ท่านเชื่อไหม ชั่วโมงกว่านะเสกอะ แล้วเสกที่นี่เนี่ยนะ เสกทางใต้เนี่ย เสกมีมีหยุดเป็นจบๆด้วยนะ มีหยุดเป็นจบๆด้วยเสกหยุดเสกหยุดเสกหยุดนะสามจบอะ พ่อท่านอิ่ม เมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัย แล้วก็พ่อท่านเกษมเขมจาโร เป็นประธานดับเทียนชัย แล้วท่านรู้ไหม สององค์เนี้ย สององค์เนี้ย ถือว่าสุดยอดทั้งคู่เลย พ่อท่านเกษมนี่นะนะผมผมชี้เป้าไว้ให้ท่านก่อนนะ พ่อท่านเกษมเนี่ย ระยะยาวๆดี หน้าตาท่านได้ แล้วท่านก็ร่ำเรียนวิชามาท่านถักตะกรุดเองทำอะไรเองนะ องค์เนี้ย หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะยังศรัทธาเลย